เมื่อเราต้องออกเดินทางนะคะ หรือว่าออกจากบ้านนะคะ ในยุคสมาร์ทโฟนแบบนี้นะคะ Power Bank นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมวยจะมาแนะนำตัว Power Bank ของแบรนด์ Gizmo ให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หมวยจะมารีวิวตัว Power Bank รุ่น GP ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ มีขนาดความจุอยู่ที่ หมื่น แอมป์นะคะ สามารถพกพาขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ สำหรับ Power Bank นะคะ มีช่องเสียบกระแสไฟเข้าและออกนะคะ สามารถชาร์จได้เร็วถึง สิบแปด วัตต์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยังมีการเช็คในส่วนของแบตเตอรี่โดยการกดปุ่มง่ายๆข้างๆค่ะ จะเห็นในส่วนของไฟสี่ดวงนะคะ เพื่อโชว์ในส่วนของสถานะแบตเตอรี่อีกด้วยค่ะ พิเศษสุดเลยนะคะสำหรับ Power Bank ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ Output สาม ช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Micro ยู เอส บี นะคะ Type C แล้วก็ Lightning นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ ได้รับมาตรฐานมอกค่ะ และทาง Gizmo นะคะ รับประกันสินค้าให้ถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิว Power Bank แบรนด์ Gizmo นะคะ รุ่น GP ศูนย์ศูนย์หก นะคะ บอกเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ช็อปออนไลน์ หรือว่าไปซื้อได้ที่หน้าสาขาทั้ง สิบเอ็ด สาขาของเรา และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด gadget ดีๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ กับ Gizmo Gadget ไอ ที เพื่อชีวิตดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย